ขี่มอเตอร์ไซค์มาเพื่อนกูขับ
ตำรวจ
สบายเนอะโดยเฉพาะ
ความรู้ต้องถามพี่แบงค์
เจ๋งมากเฮ้ยพี่จินตนาการว่าหนูขี่ Tracer ก็หล่อแล้วหล่อกว่าเดิมเฮ้ยเอาอีกแล้วนะเก็บหลักฐานอีกแล้ว
เผลอไม่ได้เลยคนคนเนี้ย
ผมอยู่นี่
แต่แล้วที่ตัวเองพูดแค่เนี้ย
อันเนี้ยเขาใส่M slash นะลูกทีมเขาเป็นร้อยเป็นร้อยกว่าคนเลยนะ
ไอ้คอมผมก็มีเป็นร้อยเป็นพันอย่างเงี้ย
นี่คือทีมงานกำลังคุยงานกันนะครับ ไม่ได้เล่นนะครับกันตอนนี้คุยงานกันนะครับ จริงจังกันมากตอนนี้
จริงจังเลย
เดี๋ยวผมหมดเมื่อไหร่นะR1ผมถอยแน่
R1ไม่มีขายแล้ว
อ้าวอ๋อลืมไปเขาหมดสิ้น R1
เราจะถอย R1 เราไปดูก่อนว่ามีโอมันคืออะไร
มีโอคืออะไรวะ
ผมรู้จักยันนั่นน่ะ อะไรนะ ไออะไรวะ TZR
บอกให้ไปเรียนรู้ VO
ไม่บอก TZR เท่านั้น
แกงน้อง
ตอนนี้เวลาที่ดี
โอ้พี่ผมเพิ่งจะ21เอง
22.123
ภาคผู้เยาว์
21ไม่พรากผู้เยาว์แล้ว
เราอายุ18
พอแล้วมั้งเราอ่ะเราอะพอแล้ว
อายุเท่าไหร่
อายุ18
ผมอยู่นี่
ก็พูดได้แค่เนี้ยแหละ
อันนี้มาจากทีมแผนกอะไร
อันนี้ผมยูทูบเบอร์ครับ ไม่ได้เกี่ยวกับร้าน
ตากล้อง
ไม่ได้เกี่ยวเลยครับ
อันนี้พี่
พนักงานที่ร้านเลยเหรอครับ แต่ว่าเขาจะถ่ายคลิปถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเอาไปลงที่ไหนคะ
TikTok TikTok นี่พูด
ช่องตัวเองบ้างร้านบ้างสีมินมาชัยก็ลงครับ
ช่องสีมิตรมหาชัยก็ลง
เฮ้ย20จุดไม่ใช่
ติดตามเท่าไหร่ตอนนี้ติดตามเท่าไหร่พูดติดตามใน TikTok เท่าไหร่
900,000
สาธุ
กิจกรรมบิ๊กไบค์ค่ะ
เป็นผู้คุม
มีนะครับ
ผู้คุม
โอ้โหยังไงก็ไม่รู้
ผมติดกับคำอย่างนั้นอยู่
คือทหาร
ผู้ดูแลดีกว่า
เออ
ผู้ดูแลใช่ครับ
เออทำจากกิจกรรมบิ๊กไบค์ค่ะ ถ้าน้องซื้อ 07 ปุ๊บเนี่ยพี่ก็ดูแลน้องทันทีเลย
ไม่ได้วิ่งนะ
นี่
แต่วันนี้พี่มานี่น้องต้องดูแลพี่
ประชาชนเดี๋ยว rate ราคาเปิด rate ราคาเลย
แต่ผมว่าถ้าพี่เข้ากล้องกับผมอย่างเงี้ยนะผู้ติดตามผมเพิ่มขึ้นแล้วก็ยอดวิวก็ขึ้นด้วย
เผลอไม่ได้
เราจะมีการแบบว่าเขาเรียกอะไรปรับแสงอะไรก่อนลงไหมหรือ
ขึ้นแน่นอน
origi
มันชัดแจ๋วเลยพี่ดู
original ก็สวยอยู่แล้วไม่ต้องใช้เลย
ดูหน้าพี่แบงค์ มันจะชัด
อ่า
จะนวลเลย
ถ้าพี่ปัดเริ่มแบบ
เปิดงาน2 ทุ่ม
อันนี้คือเราจะจองรถจริงๆใช่ไหม
เป็นทางการแล้ว
อ่ะ
จริงเอาจริงป่ะเดี๋ยวเอาเราให้รถมาส่ง
จริงไง
จริง
อ๋อจุดปุ๊บไม่ถามเงินเดือนทหารผมเลยพี่
แต่มันอยากได้จริงน้องมันอยากได้จริงพี่
มีหนี้ไหมมีภาระ
จริง
มีภาระเยอะไหม
นี่ไงพี่
อ๋อเพิ่งออกมา
นี่
บอกให้แนะนำให้ซื้อยามาฮ่า
แต่อยู่ศูนย์ยามาฮ่านะ
แต่อยู่ศูนย์ยามาฮ่า
แต่ถอยจีโอโน่
แล้วเขาให้ไปถอยไปจอดที่ไหนตอนทำงาน
จอดไอ้นี่ครับ ไปจอดหลังร้าน ให้จอดหลังร้านเลย ให้ไม่เห็นไม่ให้เห็น
น่าจะมีอีกนะครับ
แล้วอยู่ใน
สำหรับพี่แจ็คเก็ตนะครับ
อยู่ศูนย์แบบยามาฮ่าหลัง
แย่เลยนะ
แต่ถอยจีโอโน่
ถ้ากล้องไม่จับอยู่พี่จะบอกว่าอะไรบ้างสวยจริง
มาร์คมาร์คมาร์คมีคนเอาไปคุยกับน้องก่อนเพราะน้องจับเวลานะฮะ20.638ฮะตอนนี้มีน่าจะใกล้เคียงสุดมาของน้องมาร์ค